เลี้ยงลูกดาวง่ายๆสไตล์แม่นันกับช่อง Mommynun ค่ะ วันนี้แม่นันฉายเดี่ยวนะคะ พาเด็กๆออกมาทานข้าวนอกบ้าน ฝึกการเข้าสังคมของเด็กๆค่ะ ดูซิว่าแม่จะไหวไหมเมื่อมาถึงที่ร้าน แม่จะให้เด็กๆเลือกเมนูอาหารนะคะ น้องจะได้ฝึกดูรูปภาพอาหารต่างๆ และก็ช่วยน้องเลือกอาหารไปด้วยกันค่ะ จะได้ส่งเสริมให้น้องกล้าตัดสินใจ และมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ และน้องผัดจะได้ฝึกการเปิดหนังสือทีละหน้าด้วยค่ะ
ด้วยนะ
คุณแม่จะทานอันนี้ จ้าไหนคะหนูนั้นหม่ำอันไหน <laughs> หม่ำหม่ำแล้วลูก หม่ำหม่ำอะไร ไหนชี้ให้หม่ำมาดูน้องจะหม่ำอะไร น้องจะหม่ำอะไร นี่ไงมีเซตเด็กด้วย นี่ นี่ไง เนี่ยมีเซตเด็กด้วยนะ เอาไหมเอาอันไหน เอาอันไหนคะ ว้าว อันนี้เหรอ
หนูเอาน้ำแตงโม
ได้เลยค่ะ
เอาน้ำแตงโมอันนี้นะ
ได้ค่ะ
น้ำอันนี้
โอเค โอเค
แบบที่ นั่นน่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ โอเค
เมื่อเลือกเมนูเสร็จแล้ว อย่าลืมให้เด็กๆล้างมือก่อนค่อยทานอาหารนะคะ แม่ให้เด็กๆทานอาหารกันเองนะคะ ให้นั่งที่เก้าอี้ของตัวเองด้วย คือฝึกให้ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ และก็ได้เวลาที่แม่จะไปตักอาหารแล้วนะคะ แม่จะบอกน้องก่อนว่าให้นั่งรอ เดี๋ยวแม่ไปตักอาหารแล้วแม่จะกลับมา แล้วก็ให้พี่กุ๊กมายืนอยู่ข้างๆน้องด้วยค่ะ เก้าอี้ของน้องจะต้องเป็นแบบที่ล็อกได้นะคะ น้องจะได้เดินและลุกไปไหนไม่ได้ค่ะ น้องข้าวผัดทานเองทุกอย่างเลยนะคะ น้องไม่ยอมให้คุณแม่ป้อนค่ะ น้องฝึกใช้ช้อนส้อมจนเก่งแล้วค่ะ แล้วน้องก็ทำได้เอง น้องมีความภูมิใจในตัวเองมากค่ะ
คนไหนเก่ง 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 เช็ดปากด้วย น้องเช็ดปากด้วยลูก เช็ดคางด้วย มันลงตรงคางตรงคอ โอเค
พี่ครูจะช่วยแม่ดูแลน้องนะคะ พี่ครูจะเป็นห่วงและก็รักน้องมากค่ะ แม่จะสอนพี่ครูเสมอเลยนะคะ ว่าให้ดูแลน้องให้ดี ในอนาคตต่อไป เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ ก็จะอยู่กันสองคน พี่ครูก็จะเป็นคนที่จะต้องดูแลน้องต่อไปค่ะ
มีของผัก
คะ เอาอีกไหมคะ เช็ดปากด้วยลูก
วันนี้เด็กๆทำได้ดีมากเลยนะคะ ทานอาหารไปพร้อมๆกับคุณแม่ แล้วก็อิ่มพร้อมกัน ออกจากร้านโดยที่ไม่มีการงอแงเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีก็ทานอาหารเสร็จแล้วค่ะ คุณแม่ก็เลยให้รางวัลเด็กๆนะคะ โดยการพาไปเล่นเครื่องเล่นนิดหน่อยค่ะ
ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ กดเลยนะคะ กดเยอะๆเลยนะคะ บ๊ายบาย